คมนตรีติดตามความสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายสุวัฒน์เทพอารักษ์เลขาธิการกปร.ผู้บริหารสำนักราชเลขาธิการและสำนักพระราชวัง ไปติดตามผลการดำเนินงานและความสำเร็จของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยผ้าห่มปก อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมมอบเครื่องกันหนาวพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้แก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ 71 ราย โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยผ้าห่มปก เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพื้นที่เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2544 และมีพระราชดำริให้ตั้งโครงการขึ้น เพื่อให้ราษฎรชาวไทยภูเขาเข้ามาอาศัยและทำกินในพื้นที่ สามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้นอกจากนี้ยังพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรโดยส่งเสริมให้ปลูกข้าวเจ้า กาแฟอาราบิก้า และส่งเสริมด้านศิลปาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ ผลสำเร็จของโครงการพบว่าสภาพป่ามีความสมบูรณ์75%ฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมได้11%ป่าต้นน้ำมีความอุดมสมบูรณ์สามารถใช้เป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร นอกจากนี้ยังค้นพบไม้ป่าหายากรวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือ ความรู้ทักษะอาชีพภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตร จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ